นะครับได้แหนมหมูห่อใบตองไป recommend นะฮะแนะนำแนะนำเลยว่าให้เอาไปทำให้สุกจะหอมนะครับก็คือเอาไปปิ้งเอาไปย่างไฟนะครับผมนะเอาไปปิ้งเอาไปย่างไฟนะครับผมนะเอาไปปิ้งเอาไปย่างไฟมันก็จะหอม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 เอาไปย่างทั้งใบตองเลยนะพี่ๆนะมันก็จะหอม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 นะครับหอมเสร็จใช่ไหมแล้วก็ปล่อยให้มันเย็นก่อนนะครับ ต้องปล่อยให้มันเย็นก่อนนะครับถ้าไม่ปล่อยให้มันเย็นเดี๋ยวมันจะปากพอง ต้องปล่อยให้มันเย็นก่อนนะครับรอให้มันเย็นก่อนแล้วก็เอามาทานกับข้าว ซึ่งเรากินกับข้าวสวยก็ได้กินกับข้าวเหนียวก็ดี แต่ถ้าจะให้ดีกินกับข้าวเหนียวดีกว่า จริงๆนะครับแหนมหมูห่อใบตองผมว่ากินกับข้าวเหนียวมันจะเข้ากันมากกว่าใช่ไหมพี่ๆว่าไหมครับผมนะกินกับข้าวเหนียวอร่อยมากๆเลยนะครับนะสำหรับพี่ๆใส่ drink ใส่ drink ใส่เฮฮาปาร์ตี้นะครับแนะนำแนะนำ พี่ๆใส่ drink ใส่ drink สายเฮฮาปาร์ตี้นะครับผมนะ ไส้กรอกอีสานก็ได้แหนมหมูก็ได้นะครับผมนะฮะซึ่งเป็นกับข้าวก็ได้นะครับเป็นกับแกล้มก็ดี โอเค